สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องกัดมาอยู่กระท่อมหลวงปู่ล่ะมาปัดกวาดเนาะเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกแห้งครับผม ฝนตกแห้ง ก็เลยมาทำความสะอาดกระท่อมนะครับเนาะมื้อนี้บ่าวหน่องจะมาบอกความฝันบ่าวหน่องครับ ฝันแล้วครับ ฝันแล้ว ความฝันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ฝันบ่าวหน่องเองครับงวดที่แล้วบ่ฝันเลย มางวดนี้ ฝันครับฝันคืนวันโกนครับผม ฝันคืนวันโกน เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะ บ่าวหน่องฝันบ่าวหน่องก็อยากมาบอกสู่ฟังบ่าวหน่องอยากฝันพุ่นละ อยากฝัน รอบละ ห้ามื้อหกมื้อพุ่นอยากฝันสู่มื้อพุ่นละเนาะก็จะได้เอามาบอกสู่ฟังเพราะทุกคนสิได้ หาตัวเลขเอาไปเสี่ยงโชคกันนะครับเนาะบางคนก็บ่ได้ว่าสิซื้อแต่ ของรัฐบาลดอก เนาะรัฐบาลมีแค่สองมือ คุณนะรัฐบาลมันมีสองมือ ไปซื้อแนวอื่นนำว่าซั่นอ้าวอันนี้ก็ แล้วแต่เนาะบ่าวหน่องก็บ่ว่ากันครับแล้วแต่มัก เนาะแล้วแต่มัก บ่าวหน่องฝัน เห็นไอ้พามครับ บ่ได้ฝันเห็นเราโดนแห้งแล้วจังใดจังฝันเห็นหรือว่าบ่าวหน่องบ่ได้ไปหาเพิ่นโดนบ่ เพิ่นเลยมาเข้าฝัน ก็บ่แน่เด้เนาะ เพราะว่าช่วงหลังๆมานี่บ่าวหน่องบ่ได้ไปหาไอ้พามเลย มีแต่ อันผีเลขเพิ่นไป ผีมีแต่ผีเลขเพิ่นฝันหาไอ้พาม บัดนี้มางวดนี้บ่าวหน่องฝันเห็นไอ้พามครับ ในฝันนั่น เป็น คล้ายๆลักษณะ เหมือนฝนตกลิ้น ฝนตกไปปล่อย เหมือนกับบ่าวหน่องไปย่าง ไปไสสักทีนี่ล่ะ แต่ว่าบ่ได้คิดว่าสิเป็น อัน หม่องไอ้พามอยู่เด้ แต่ว่าที่บ่าวหน่องฝันเห็นนั่นคือ คือฝั่งตรงข้ามกับหลักกิโลเพราะว่า อัน แต่ก่อนหลักกิโลบ่ได้อยู่ฝั่งนี้เด้อยู่อีกฝั่งหนึ่ง หม่องที่เพิ่นเสียเลยนะ ฝันนี่คลับคล้ายคลับคลาเหมือนกับ ที่บ่าวหน่องฝันเห็นเล่าครั้งแรก เหมือนกับคล้ายคลับคลาอู้เว้าแล้วขนลุก ครั้งแรก แล้วเลขงวดน่ะมันออก ไอ้ เก้า เก้าศูนย์ห้า ฝันเห็นงวดแรกตอนนั้นเทื่อแรกเลยแล้วเลขมันออกเก้าศูนย์ห้า บ่าวหน่องก็เลยคิดว่า อ่า เลขมันสิออกตัวเก่ามาอีกบ่ เนาะคิดว่าเลยบัดนี้เลขในฝันโอ้ในฝันน่ะ ก็เห็น เพิ่นนั่งอยู่หลักกิโล ตอนแรกนั่งอยู่ทั้งหลักกิโลบัดนี้ก็นั่งอยู่ทั้ง บัดนี้ก็ลงจากหลักกิโล ไปนั่งหม่องเพิ่นต้นไม้ที่เพิ่นตาย เพราะว่าเพิ่นส้นหลักกิโลแล้วโตเพิ่นลอยไปติดกับต้นไม้ เพิ่นจังตายบ่ได้ส้นในหลักกิโลแล้วตายเลยเด้ ก็คือ รถเสียหลักมา มาส้นหลักกิโลแล้วโตเพิ่นก็ลอยไปติดกับงาไม้ ก็ตายอยู่ในต้นไม้นั่นแหละ แต่กี้เฮี้ยนแห้งครับเฮี้ยนแห้งผู้ใดขี่รถผ่านบ่ได้เลยยามคืนนี่ ผู้ใดขี่รถผ่านยามคืนนี่เพิ่นขี่รถนำก้นเลย หลายคนที่เจอเด้ อันหลายคนก็ถามมาอยู่ว่า เว้าประวัติให้ฟังแหน่ ประมาณนี้นะเว้าประวัติให้ฟังแหน่ว่าหลักกิโลนี่ความเป็นไปเป็นมาจังใดบ่าวหน่องจังใดไปหลักกิโลแล้วก็เป็นจังใดจังใด ไปหูจักอิหยังประมาณนี้ นะเดี๋ยวบ่าวหน่องสิเว้าให้ฟังคลิปต่อไปเด้อแต่มื้อนี้เอาคลิปฝันบ่าวหน่องก่อน เพราะบัดนี้ เห็นเพิ่นนั่งอยู่ต้นไม้ นั่งง่อยขาอยู่ต้นไม้ เพราะบัดนี้ ออกจากเลขออกจากหลักกิโลไปนั่งง่อยต้นไม้ แล้วก็ลงจากต้นไม้ มานั่งหลักกิโล บ่าวหน่องก็ห้วย อ้ายเอ้ยเจ้าสิเนี่ยย่างอันกระโดดขึ้นลงขึ้นลงนี่เฮ็ดหยังว่าซั่น เพิ่นว่า โตบ่มาหาเฮาเลยเพิ่นว่า เว้าออกมาคำแรก โตบ่มาหาเฮาเลยเพิ่นว่า ก็เลยบอกว่า มันยาก บ่ได้มาหาแต่ก็คิดฮอดคือเก่านั่นล่ะว่าซั่น โตบ่หาโตบ่มาหาเฮาเลยเพิ่นว่า เฮาอยากกินเหล้าเพิ่นว่า เอ้า คนอยากกินเหล้าเพิ่นว่า อยากกินเหล้า เอาเหล้าไปเฮากินแหน่เพิ่นมักตัวเพิ่นมักเหล้าสี่สิบ เพิ่นมักเหล้าสี่สิบ ไว้คันบ่าวหน่องฝันก่อนงวดก่อนเลขสิออกนี่ ถือแท้แล้วเลขสี่สิบนี่เนาะก็บ่แน่คือกันบัดนี้ บ่าวหน่องก็ว่า บ่าวหน่องเดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาหา เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาหา เพิ่นบัดนี้ พอเว้าแล้วตบเลขหลักกิโลเป๊ะๆเลยว่าซั่น ตบตบเลขในหลักกิโลนั่นเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย บ่าวหน่องก็ว่า ให้มันออกเด้อ ให้มันออกงวดนี้เด้อว่าซั่น ให้มันออกงวดนี้ แล้วก็บ่ต้องให้มัน พิวไปไสเลยให้มันออกตรงๆนี่ล่ะว่าซั่น มือเพิ่นตบ มือเพิ่นนั่น ตบเลขหน้า หน้าเสา ตบเลขหน้าเสาเลยมือใหญ่ๆตบเป๊ะเป๊ะเป๊ะ บ่าวหน่องก็บอกว่าบอกเลขเด้อแฮงแฮงเว้าแฮงตบแฮงเว้าแฮงตบ แต่ว่า แต่เลขสิออกหรือบ่ออกอันนี้บ่าวหน่องก็บ่ฮู้เด้อ เพราะว่า <laughs> เลขในเสา เลขหน้าเสาเด้ออันนี้อันอันนี้เอาเลขหน้าเสา เลขหน้าเสามันมันเขียนว่าห้าศูนย์ศูนย์เก้า แล้วบ่าวหน่องฝันเห็นเพิ่นแบบนี้ลักษณะแบบนี้ เหมือนเหมือนกับบ่าวหน่องฝันเห็นเราเธอแหละ แล้วเลขมันออก เก้าศูนย์ห้างวดน่ะ งวดน่ะมันออกเก้าศูนย์ห้า ก็เลยได้ไปเฮ็ดคลิป หลักกิโลมาเรื่อยๆแล้วก็มาช่วงหลังๆนี่ล่ะบ่าวหน่องบ่ได้ไป หรือเพิ่นคิดฮอดบ่าวหน่องบ่ปกติบ่าวหน่องไปบ่าวหน่องสิได้เหล้าไปให้เพิ่นนำไง อ้าวก็บ่แน่เนาะ ลองมาครับเด้อเลขหลักกิโลเด้อห้าศูนย์เก้า ห้าศูนย์เก้าหรือเก้าหรือห้าศูนย์หก ก็ได้เบิดแต่ว่าเลขในหลักกิโลนั่นมันก็จะมี สี่หนึ่ง หนึ่งห้าแล้วก็ สามห้า เลขในหลักกิโลเดี๋ยวบ่าวหน่องสิเขียนลงไว้ให้ ห้าสี่ศูนย์มันก็มีในเลขหลักกิโลมีทั้งห้ามีทั้งศูนย์มีทั้งสี่ มีหมด เนาะ มีหมดถ้าผู้ใดเคยเห็นเลขหลักกิโลก็จะฮู้ เอฟ ซี ใหม่ก็อาจจะยังบ่ทันเคยเห็นเดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวหน่องจะมาเว้าเรื่องประวัติ หลักกิโลให้ฟัง เพื่อ เอฟ ซี ใหม่เพิ่นอยากฮู้ หลายคนก็ทักมาแล้วว่า อยากฟังเรื่องเล่าของหลักกิโลว่าความเป็นไปเป็นมามันเป็นจังไดบ่าวหน่องเคยเว้าแล้วเทื่อนึง แต่ว่ามันก็นานแล้วเนาะตอนนั้นก็ เอฟ ซี ยังมาหลาย เอฟ ซี ยังอยู่หลักหมื่นอยู่ พอบัดนี้มา เอฟ ซี ขึ้นหลักแสน เขาก็อยากฮู้ ว่าความเป็นไปเป็นมาของหลักกิโลนี่เป็นจังได บางคนก็เข้าใจว่าเป็นหลักกิโลอันเดียวกันกับที่อยู่สุรินทร์ บ่แม่นครับคนละหม่อง หลักกิโลตัวนี้บ่ได้อยู่สุรินทร์ครับอยู่ศรีสะเกษนี่ล่ะ แล้วก็เป็นเรื่องจริง ไม่ใช่ตำนานเป็นเรื่องจริง แรกๆเฮียนแห้งผู้ใดขี่รถผ่านเด็กๆนี่บ่ ขี่รถนำก้นเลยคันบ่ขี่รถนำก้นกะ สอนรถมอเตอร์ไซค์ตามก้นเลย มีครับ แต่ช่วงหลังๆมานี่ก็เงียบ นี่ล่ะก็มีมามีบ่าวหน่องนี่ล่ะมาฝันเห็นเพิ่น เทื่อแรกแล้วก็เลขก็ออกเก้าศูนย์ห้า เต็มๆแล้วก็ตรงๆเลย งวดนี้ก็บ่แน่ครับเลขอาจสิกลับมาอีกก็ได้ ห้าศูนย์เก้า ห้าศูนย์หก ได้เบิดครับหรือสิเป็นห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งหก ก็ได้เบิดครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปะตัวเลขไว้ให้ผู้ใดมักเลขตัวใดให้จับคู่เอาเด้อ แต่ว่าบ่าวหน่องสิเขียนเลขที่อยู่ในเสาให้เบิ่ง ว่าเลขในเสามีตัวใดเนี่ย เดี๋ยวมื้อที่บ่าวหน่องสิไปเว้าประวัติ ให้ฟัง บ่าวหน่องสิไปเว้าอยู่หน้าหลักกิโลเลยเพื่อจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น จะได้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ